สุภาพรธิดาประจำอำเภอ ก่อนหน้านี้เขาได้ส่งข้อความหาวิทย์และได้เจอกันในร้านอาหาร แต่ปรากฏว่าเธอดันชอบผู้หญิงซะนิ จนวิทย์เกือบจะถอดใจอยู่แล้วเชียว แต่บังเอิญเข้าห้องน้ำผิดห้อง เลยได้ยินที่ทั้งสองคุยกัน พี่ทำตามสัญญาแล้วนะ พาพูดขึ้น โดยที่ออนตอบรับ วิทย์สงสัยมากว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะให้ทุกคนได้รู้ก่อนวิทย์นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 4 วันก่อน ขณะที่พากำลังส่งข้อความหาวิทย์เสร็จ เธอยิ้มด้วยความดีใจ เพราะจะได้เจอเพื่อนอีกครั้ง แต่จู่ๆ ก็มีเสียงส้นสูงมาแต่ไกล มุ่งหน้ามาทางเธอ และดึงเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามออก ครึดครึด เธอนั่งลงในชุดสีแดงเขย่าขวัญ พร้อมกับกลิ่นฟุ้งๆ และผมสั้นของเธอ ออนนั่นเองที่นั่งลง ออนไม่รอช้ารีบเข้าเรื่องเลย พี่พาใช่ไหมคะ หนูออนนะ เราทำงานอยู่ที่เดียวกัน แต่คนละส่วน เลยไม่ค่อยได้เจอกัน พาก็บอกว่าเคยเห็นอยู่บ้าง แต่ไม่มีโอกาสได้คุยกัน มีอะไรหรือเปล่า ออนจึงไม่รอช้าและบอกไปว่า หนูชอบพี่วิทย์ค่ะ พี่ช่วยหลีกทางให้หน่อยได้ไหม พาสตันไปพักหนึ่ง ก่อนจะบอกว่า นั่นก็แล้วแต่ว่าวิทย์จะตัดสินใจแบบไหนสิ ถึงจะถูก แต่พี่กับวิทย์เป็นแค่เพื่อนกัน สบายใจได้ ออนยิ้มให้เล็กๆ ด้วยความไม่ชอบ เพราะเธอสวยกว่าจริงๆ แถมหน้าอกหน้าใจก็ใหญ่ใช่ย่อย ค่ะ แล้วเธอก็เดินกระแทกส้นสูงกลับไปที่ร้านอาหารที่นัดไว้ พาได้แต่ถอนหายใจ เฮ้อลำบากแท้นอพวิทย์เอ่ย กลับมาที่ปัจจุบัน วิทย์ยังติดอยู่ในห้องน้ำด้วยความสงสัย เขาสับสนไปหมด เลยรีบพุ่งตัวออกไปหาทั้งสอง เดี๋ยวก่อนสิ ออน พา หญิงสาวทั้งสอง ตกใจมากที่วิทย์ได้ยินเรื่องราวที่เขาสองคนคุยกันในห้องน้ำ พาพูดขึ้น